ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ มาตาปิตุอุปทานัง เอตัมมังคลมุตตมัง ตี นโรกาปฏิ จะได้ชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนา พรรณนาพระสัทธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า ตามนัยยะพระบาลีธรรมิกถาที่ได้ยกขึ้นไว้เป็นนิเขปบทณเบื้องต้นนั้นว่า มาตาปิตุอุปฐานังเอตัมมังคลมุตตมัง ซึ่งแปลออกบอกเป็นภาษาไทยได้ใจความว่าการบำรุงเลี้ยงดูมารดาและบิดาเป็นอุดมมงคล อิโตปรังเบื้องหน้าต่อจากนี้ไปจะได้อธิบายขยายความสืบต่อไป ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย เพราะเนื่องด้วยวันนี้ เป็นวันแม่แห่งชาติ ท่านทั้งหลายจึงได้ปรารภเหตุนี้ ได้ทำบุญเนื่องในวันแม่แห่งชาติ เพื่อจะแสดงออกถึงกตัญญูกตเวทีต่อบุพการีชนอันมีมารดาเป็นต้น ความจริงแล้วการแสดงความรักหรือความกตัญญูต่อผู้มีอุปการะคุณนั้น เป็นการแสดงได้ทุกวันเราเองก็มีความรักต่อแม่อยู่ทุกวัน แต่ด้วยเหตุนี้ในวันนี้เป็นที่รู้กันว่า เป็นวันแม่แห่งชาติเราจึงประกอบพิธีทำบุญเป็นพิเศษ คำว่าแม่และพ่อนั้นเราเข้าใจ กันดี แต่เพื่อจะให้เกิดความ กระชับ และมั่นใจอีกครั้งหนึ่งว่า มารดาและบิดาหรือพ่อและแม่นั้น เป็นใคร คนที่ให้เราเกิดมาเห็นโลกอันกว้างใหญ่ใบนี้ ก็คือพ่อและแม่ ที่เราได้เห็นโลก ที่เราอยู่อาศัยอยู่ในทุกวันนี้ก็เพราะมารดาและบิดาผู้ที่ให้กำเนิดนั้น เป็นผู้ที่ให้อวัยวะทุกส่วนของร่างกายแก่ลูกทุกๆคน ซึ่งมารดาและบิดายังบำเพ็ญตนเป็นยอดนักบุญสำหรับชีวิตของลูกอีกด้วย เป็นผู้ที่เสียสละความสุขของตนทุกๆอย่าง เฝ้าทนุถนอมเอาใจใส่ลูกทุกเวลา ทำทุกอย่างเพื่อความผาสุกของลูก ลูกจะต้องการปรารถนาสิ่งใด อันเป็นสิ่งที่ไม่เหลือวิสัยก็จะพยายามจัดหาจัดสรรมาให้ทุกอย่าง แม้ก็เป็นผู้ที่ใกล้ชิด ลูกยิ่งกว่าใครๆทุกคนที่เรารู้จักมา ลูกส่วนมากนั้น หารู้จักและลึกซึ้งถึงคุณของผู้ที่ให้กำเนิดคือมารดาและบิดาไม่ คงรู้แต่จะเพียงว่า ชายคนหนึ่ง หญิงคนหนึ่งที่ให้เราเกิด เท่านั้น ก็เรียกกันว่าพ่อและแม่บ้าง แท้ที่จริงแล้ว ท่านผู้ที่ให้กำเนิดทั้งสองนั้น เป็นผู้มีพระคุณมากมายสุดที่ลูกผู้ที่กตัญญูรู้คุณจะทดแทนพระคุณให้สิ้นสุดได้ เพราะเหตุนี้เององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นที่พึ่งของโลก ทรงชี้แจงถึงพระคุณของผู้ที่เป็นมารดาและบิดาผู้อนุเคราะห์บุตรว่า เป็นพระพรหมเป็นบุรพเทพเป็นบุรพาจารย์ เป็นอาหุเนยบุคคลของบุตรดังนี้ มารดาและบิดาเป็นผู้ที่มั่นคงในพระวิหารธรรม โดยไม่เคยทอดทิ้งความเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขาในลูกของตนเลย ย่อมมีความเมตตารักใคร่ในลูก ปรารถนาที่จะเห็นลูกของตนปราศจากโรคภัย ไม่มีอันตรายใดๆเบียดเบียนมีแต่ความสุข ร่าเริงแจ่มใสอยู่ตลอดเวลา มีกรุณาสงสารเมื่อลูกของตนต้องประสบความทุกข์ คิดแต่จะช่วยเหลือให้พ้นไปจากความเดือดร้อนทั้งกายและใจ มีความสุข ความเจริญ ต่อเมื่อเห็นลูกของตนนั้น มีความ สำเร็จในชีวิต และก็เกิดความพลอยยินดี นี้เรียกว่า พ่อและแม่นั้นประกอบด้วยวิหารธรรมสามประการข้างต้น แต่พอเมื่อเห็นลูกของตนนั้น สามารถที่จะเลี้ยงดูตนเองได้ ช่วยเหลือตนเองได้ ให้ประสบกับความเจริญด้วยกำลังของตนได้ พ่อและแม่ก็พลอยยินดีและก็วางเฉยไม่เข้าไปก้าวก่ายในหน้าที่ของลูกนั้น นี้จะเป็นอุเบกขา ในพรหมวิหารธรรมทั้งสี่ข้อ ฉะนั้นมารดาและบิดาจึงได้รับนามบัญญัติว่าเป็นพระพรหมของลูก มารดาและบิดาเป็นผู้พิทักษ์รักษาลูก ก่อนเทวดาทั้งปวง นับตั้งแต่ลูกที่อยู่ในครรภ์ เมื่อลูกที่เกิดมาแล้วก็เอาใจใส่ดูแล บางคราว ลูกนั้น ไร้เดียงสา ไม่รู้ ว่า บิดานั้นควรเคารพอย่างไร ใช้ฝ่าเท้าน้อยๆถีบบ้าง กระทืบบ้าง แต่ท่าน น่าจะโกรธ แต่กลับไม่เกลียดไม่โกรธกลับยกโทษให้ และก็ยิ่งเพิ่มความรักให้ในลูกของตนเสียอีก ไม่คำนึงถึงความผิดใดๆของลูกทั้งสิ้น บางครั้งลูกนั้นอาจจะทำผิด มารดาและบิดาก็ดุว่ากล่าวตักเตือนลงโทษ ด้วยใจที่ประกอบด้วยความรักและเมตตา ไม่ปรารถนาจะให้ลูกของตนนั้นเดือดร้อนทำไปด้วยความรักความหวังดีต่อลูก ปรารถนาให้ลูกของตนจะมีความสุขความเจริญฝ่ายเดียว มารดาและบิดาจึงชื่อว่าเป็นเทวดาก็คือเป็นผู้ประเสริฐสุดสำหรับลูกของทุกๆท่าน ไม่พยายามที่จะทำความชั่วให้ปรากฏแก่ลูก เราจะเห็นบิดาและมารดานั้น ถ้าหากว่าจะทำอะไรที่มันไม่ประกอบด้วยสุจริตธรรมแล้ว มักจะไม่ทำต่อหน้าลูก เกรงลูกจะถือเอาเป็นแนวปฏิบัติสร้างตนในทางที่ผิดศีลผิดธรรม เมื่อลูกทั้งหลาย รู้จักคุณแล้ว ทำปฏิการะตอบก็คือทำตอบแทนจึงเป็นบุญเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ เพราะเหตุที่ท่านทั้งสองเป็นผู้บำเพ็ญตนเหมือนกับเป็นพระวิสุทธิเทพเป็นผู้ที่ประเสริฐ ซึ่งท่านไม่สามารถ ซึ่งท่านไม่ปรารภถึงความผิดใดๆของพวก ลูกที่เป็นคนที่ยังไม่รู้เดียงสาก่อนเลย มุ่งแต่จะให้พวกเขามีความสุขความเจริญฝ่ายเดียวท่านจึงได้นามว่าปุรวัตเทพของลูก มารดาและบิดาเป็นผู้มีคุณอันใหญ่หลวงดังที่กล่าวมานี้ เป็นผู้ที่ลูกจะต้องคำนึงถึงอยู่เสมอ และก็หาทางที่จะตอบแทนบุญคุณ ของบิดาและมารดา แม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงสนองพระคุณของพระชนนี หรือที่เรียกว่า มารดาของพระองค์ ได้ชดเชยโดยการเสด็จไปจำพรรษาณดาวดึงส์พิภพ และทรงแสดงพระอภิธรรมโปรดจึงเป็นเนติ คือเป็นแบบอย่างประเพณีอันดีสำหรับชาวพุทธ ผู้ที่เคารพนับถือในตัวของพระพุทธองค์ จะพึงยกพระพุทธองค์เป็นแบบอย่าง ถ้าหวังจะบำเพ็ญตนเป็นลูกที่ดี จึงเป็นการสมควรแล้วที่จะหาทางสนองพระคุณท่าน ไม่ใช่แต่วันนี้วันเดียว ตามฐานะและโอกาสด้วยการเลี้ยงดูท่านให้ได้รับความสุข เป็นการแสดงกตัญญูกตเวทิตาธรรมต่อท่านผู้ดำรงอยู่ในฐานะเป็นบุพการีของเรา เป็นผู้ที่ทำอุปการะให้แก่ เราทุกๆคนที่นั่งอยู่ณตรงนี้ก่อนกว่าใครๆข้อนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้แก่บุตรของพระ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 ฤหบดีชื่อว่าสิทธาละว่า ดูก่อน พระฤหบดีบุตร เมื่อมารดาบิดาได้อนุเคราะห์บุตรธิดาโดยสถานะห้าแล้ว บุตรธิดาพึงปฏิการะคือทำตอบแทนโดยสถานะห้าเช่นเดียวกัน ก็คือหนึ่ง ท่านเลี้ยงเรามาแล้ว ให้เราเลี้ยงท่านตอบ ช่วยทำกิจของท่าน ไม่ละทิ้งนิ่งดูดาย ดำรงวงตระกูลไม่ทำให้เสื่อมเสีย ในตระกูลและวงของตน ปฏิบัติตนให้เป็นคนสมควรที่จะรับทรัพย์มรดก เมื่อท่านล่วงลับไปแล้วทำบุญอุทิศให้แก่ท่าน นี้เป็นข้อที่บุตรและธิดาจะพึงทำตอบแทนบิดาและมารดา ทั้งเก้าสถานะนี้สถานต้น ก็คือข้อที่ว่าเลี้ยงดูท่านท่านเลี้ยงเรามาแล้วให้เราเลี้ยงท่านต่อ เป็นข้อที่ลูก ผู้ที่จะกระทำการตอบแทนบุญคุณนั้นควรทำอย่างยิ่ง ก็เพราะเราเจริญเติบโตได้ ก็ได้อาศัยท่านที่มีเมตตาจิต ให้การเลี้ยงดู แต่เมื่อท่านแก่เฒ่า เราก็ต้องเลี้ยงดูท่าน เป็นการทำตอบแทน สิ่งที่เราทำตอบแทนได้ในยุคปัจจุบันนี้ เปรียบเทียบ กับที่ท่านทำต่อเราในตอนที่ยังเยาว์วัยนั้นหาไม่ได้เลย มีภาษิตบทหนึ่ง ท่าน กล่าวไว้ว่า มีลูกเหมือนปลูกต้นโพ เมื่อใหญ่โตจะได้อาศัย ยามเจ็บไข้จะได้ฝากไข้ ยามตายจะได้ฝากผี เวลาดีๆเอาไว้ใช้สอย นี่เป็นพุทธภาษิตแต่นี่เป็นภาษิตที่เขากล่าวไว้ว่า เราปลูกต้นโพ ต้นโพเป็นไม้ใหญ่ เมื่อโตขึ้น เราได้อาศัยร่ม การที่บุตรคนมีบุตรมีธิดาและเลี้ยงดูบุตรธิดานั้นก็หวังจะพึ่งพา ในยามที่เจ็บในยามที่ชรา ในวันข้างหน้านั้น ก็เพราะว่าสังขารธรรมของเรานั้นมันไม่เที่ยง ในที่สุดก็ต้องหวังพึ่งพาซึ่งกันและกัน อันนี้ท่านทั้งหลาย ทุกท่านก็มีพ่อและแม่ ทำบุญในวันนี้ ให้เราระลึกถึงคุณของบิดาและมารดาผู้ที่เลี้ยงเรามา วันนี้น้อมระลึกนึกถึงคุณของบิดาและมารดาวันข้างหน้าและวันต่อไป ก็ให้เราระลึกถึงอย่างนี้ตลอดเวลา หาเวลาเลี้ยงดูท่าน ทั้งทางกาย และทางใจ โดยเฉพาะทางใจนั้น อย่าให้ ต้องเจ็บช้ำน้ำใจเพราะความประพฤติเพราะการว่าร้ายของเรา มี บทกลอนที่เขาแต่งไว้ เพื่อจะสรรเสริญคุณของแม่ หลายท่านนั้น แต่งไว้ได้ไพเราะสนอโสตมาก จึงนำมากล่าวแสดงให้ท่านทั้งหลายได้ฟังว่า โอ้ละเหฟูมฟักด้วยรักเจ้า เมื่อยามเยาว์แม่ถนอมกล่อมจอมขวัญ เอื้ออาทรร้อนร้าย แม่คลายพัน ภัยกลางกั้นแม่กล้าฟันฝ่าไป หวังเพียงแค่คนดีที่แม่รัก จะมีหลักอนาคตที่สดใส ยอมลำบากยากเย็นทุกเข็ญใจ ด้วยสายใยรักแม่ไม่แคลงคลอน แม่จ๋า ล้างความรักจากใครเขา หลอมรวมเข้าอาจแกร่งยิ่งดังสิงคอน แต่รักหญิงที่ขนานนามว่ามารดอน แกร่งแน่นอนกว่าสิ่งใดในโลกา แม่จ๋าแม่คือหญิงที่ยิ่งใหญ่ เหนือเทพไทยทั้งสามภพจบทั่วลา พระคุณล้นเกินรำพันจำนงจา พรรณนาเทียบได้ ไม่เพียงพอ จะหาคำ จะหาทิพย์จากสวรรค์ณชั้นสวง รองเป็นพวงแทนพลอยทำสร้อยสอ หรือหยิบดาวพราวฟ้ามาถักทอ แทนพานคอเป็นของขวัญนั้นด้อยไป โอ้ละเหที่ภูมิพักลูกรักแม่ สัญญาแน่เป็นคนดีมิเหลือไข เพื่อทดแทนคุณความดี ความรักจากดวงใจ รองว่าจีเรียงถ้อยร้อยความรักบรรจงถัก ทำเป็นอักษร นี่ที่พูดมานั้นเพื่อจะเราได้สรุปสั้นๆว่า คนที่ได้พรรณนาพระคุณของแม่นั้น ล้วนไม่สามารถ ที่จะมากล่าวมาประพันธ์ให้เป็นบทกลอนหรือว่าพรรณนาให้หมดไปได้ในเพียงชั่ว ชั่วโมงหรือสองชั่วโมง ที่เรามานั่งอยู่ณสถานที่แห่งนี้ได้ ก็เพราะมีพ่อและแม่ผู้ที่ให้อุปการะคุณเรามา ฉะนั้นในวันนี้เป็นวันแม่แห่งชาติท่านทั้งหลายมาทำบุญ ปรารภถึงบิดาและมารดา ยกเอาท่านทั้งสองเป็นอุปการะคุณผู้ยิ่งใหญ่ของเรา ฉะนั้นให้เราตั้งใจประพฤติแต่ความดีตั้งอยู่ในศีลตั้งอยู่ในธรรม ให้เจริญในหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสืบต่อไป ดังแสดงพระธรรมเทศนามาก็เห็นว่าพอสมควรแก่เวลา จึงขอสมยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้